ขึ้นชื่อว่าเสือแล้วมันไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้นที่เหยียบย่ำเข้าไปในถิ่นที่อยู่ของมัน หรือไม่ว่าจะออกไปล่าเหยื่อพบเจอเข้ากับอะไร ที่จะฆ่าและกินเป็นอาหารของมันได้ คนหรือแม้แต่สัตว์ป่าด้วยกันนั้นต่างก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาทั้งสิ้นว่าเคยถูกเสือฆ่าตายกันแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าพรานหรือแม้แต่พระธุดงค์ที่หลงเข้าไปในป่าที่ไหนที่มีเสือ ก็กลายเป็นเหยื่อให้กับมันมาแล้วหลายรูป หากว่ายังไม่มีจิตที่แกร่งกล้าวิชาอาคมพุทธคุณวิเศษอะไรมาก พรานเองก็เช่นกันหากว่ามีประสบการณ์น้อยแม้จะอยู่บนนั่งห้าง มีความปลอดภัยมากกว่าพระธุดงค์ก็จริงอยู่ก็สามารถพลาดท่าลงมาให้เสือฆ่าตายได้เช่นกันจะด้วยวิธีไหนๆที่ต่างกันออกไปบ้างก็ตาม ป่าดงพญาใหญ่เป็นชื่อของผืนป่าแห่งหนึ่งที่เรียกขานกันในอดีตมีเรื่องราวลึกลับมากมายที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ป่าแห่งนั้น ชาวบ้านหรือพรานในแถบนั้นต่างก็รู้กันดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ไหนๆรอบผืนป่าด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลของมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากนักเพราะว่ามีทั้งเขาทั้งถ้ำและป่าดงดิบอันหนาทึบ บางพื้นที่ยังไม่เคยมีใครเข้าไปถึงด้วยซ้ำ พระธุดงค์สองรูปวัยกลางคน เข้าป่าไปปักกลดแล้วก็หายตัวไปเมื่อหลายเดือนก่อน แล้วก็ไม่กลับออกมาอีกเลยจากป่านั้นไม่มีใครพบเห็นร่องรอยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระสองรูปนั้นก่อนที่ท่านจะหายเข้าป่าไปดูท่าว่าท่านทั้งสองเองก็น่าจะมีจิตที่แกร่กล้ามากไม่ใช่น้อย ไม่น่าจะเจอเรื่องร้ายๆอะไรได้ง่ายๆแต่ในป่าผืนนั้นอะไรมันก็ไม่แน่นอน เรื่องผ่านไปนานชาวบ้านก็ลืมเลือนกันไปในที่สุดพรานสุขแกเป็นพรานที่มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่หลายคน ที่เคารพนับถือแกในเรื่องวิชาอาคมและฝีมือโดยความที่แกเป็นพรานเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีวิชาอาคมในถิ่นนั้น หลายคนเมื่อได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆไปก็เอาไปใช้ป้องกันตัวในการเข้าป่าล่าสัตว์ ตัวของพรานสุขเองแกก็ยังยึดอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์อยู่ด้วย รอบๆผืนป่านั้นชาวบ้านในหลายหมู่บ้านก็ล้วนแล้วแต่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์กันอยู่หลายคน ช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมาโดยความที่มันเป็นผืนป่าใหญ่ และมีเรื่องราวอาถรรพ์ลึกลับมากมายอยู่แล้ว ก็เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมาให้ได้ยินบ่อยๆกับพรานในช่วงนั้นหลายคนหายตัวไปและหลายคนถูกพบว่าเหลือแต่ซากกระดูกทิ้งปืนทิ้งย่ามเอาไว้ให้ดูว่าร่างนั้นเป็นร่างของใคร ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าน่าจะเป็นฝีมือของเสือ แต่ไหนแต่ไรมาพรานส่วนใหญ่จะรู้จักเอาตัวรอดกันเป็นอย่างดี แม้ว่าการเข้าป่าจะไปพบเจอเข้ากับเสือนั้นเป็นเรื่องปกติแต่ก็ไม่น่าจะพลาดท่าจนถูกมันฆ่าตายได้ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรานพวกนั้นทำได้แค่เพียงต้องระวังตัวกันให้มากขึ้นเท่านั้น ทิดเข็มพรานวัย30กว่าๆก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของพรานสุขอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกันแต่ก็มักจะไปมาหาสู่กับพรานสุขไม่เคยขาด ถือว่าเป็นศิษย์ที่ใกล้ชิดและสนิทมากกว่าใคร ทิดเข็มนั้นได้ความรู้ได้วิชาอาคมไปพอสมควรกับการที่จะนำเอาไปใช้ป้องกันตัวในป่า หลายปีผ่านมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์เลวร้ายอะไร วันนั้นก็เช่นกัน ที่เข้าป่าไปตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เหมือนทุกๆครั้ง ไม่ได้เจาะจงที่หมายแน่นอนว่าจะเข้าไปที่ป่าบริเวณไหน หากพบเจอว่าแถบไหนมีร่องรอยของสัตว์ป่าให้เห็น ก็จะหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห่างอยู่กลางดงลึกบริเวณนั้นทันทีตลอดทั้งคืนนั้นกลับไม่มีสัตว์ใหญ่ๆโผล่มาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียว มีเพียงแค่ลิงข้างชะนีพากันกระโจนไปมาอยู่บนต้นไม้ส่งเสียงร้องลั่นไปทั่วจวบจนฟ้าสางสว่างจ้าก็ยังไม่ได้ยิงสัตว์ใหญ่แม้แต่ตัวเดียวช่วงสายๆก็เลยตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนที่หมายใหม่เพื่อจะอยู่อีกคืนป่าแถบนั้นมันน่าจะมีต้นไม้หนาแน่นเกินไปที่สัตว์ป่าจะผ่านเข้ามาให้เห็นได้ แม้จะมีทุ่งหญ้าและโป่งเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลมากนัก ลงจากนั่งห้างได้ก็เดินดิ่งลึกเข้าป่าไปบริเวณที่มีหนองน้ำ คิดว่าอาจจะได้ยิงสัตว์ป่าที่ลงมากินน้ำในช่วงกลางวันบ้างก็ได้แต่มันก็เสี่ยงที่จะถูกดักทำร้ายเอาจากสัตว์ป่าเช่นกันออกจากบริเวณนั่งห้างเดิมไปไม่ถึง200 เมตรก็ไปเจอเข้ากับกลดของพระธุดงค์ ที่ปลักอยู่ใต้ต้นไม้ก็นึกแปลกใจว่าใกล้แหล่งหากินของสัตว์ป่ามากขนาดนั้น พระธุดงค์ท่านรอดมาได้ยังไงถึงไม่โดนสัตว์ป่าทำร้ายเอาก็เลยเดินดิ่งเข้าไปหวังจะกราบนมัสการและสนทนาด้วยสักครู่และในใจก็คิดว่าคงจะต้องหาที่หมายใหม่จะได้ไม่ไปรบกวนท่านจากเสียงปืนที่จะยิงสัตว์ป่าที่หนองน้ำเพราะอยู่ไม่ไกลมากนัก ยิ่งเข้าไปใกล้ก็ยิ่งได้กลิ่นสาบสางลอยมาแตะจมูก เห็นร่างที่อยู่ในกลดเริ่มขยับตัวเคลื่อนไหว แต่ที่น่าตกใจก็เพราะว่าร่างนั้นมันใหญ่โตมากกว่าที่จะเป็นร่างของพระธุดงค์ คิดได้เพียงแค่นั้นแต่ก็ยังสาวเท้าเดินเข้าไปใกล้ๆเพราะไม่มั่นใจ จู่ๆร่างที่อยู่ในกลดก็พุ่งกระโจนออกมาอย่างรวดเร็ว ร่างนั่นพุ่งเข้าขย่ำทิดเข็มที่ยืนตกใจตัวแข็งทื่ออยู่ จนตายคาคมเขี้ยวหมดหนทางที่จะต่อสู้ดิ้นรนได้แม้จะมีปืนอยู่ในมือก็ตาม เพราะว่าร่างที่เห็นนั่นมันไม่ใช่พระหากแต่ว่ามันเป็นเสือที่หลบเข้าไปนอนอยู่ในกลดของพระธุดงค์ ข่าวการหายตัวไปหลายวันของทิดเข็ม ก็รู้ไปถึงหูของพรานสุขแกเจอทิดเข็มครั้งสุดท้ายก็ตอนที่แวะมาหาก่อนที่จะเข้าป่าไป พรานสุขแกไม่ได้เข้าป่ามาเกือบสัปดาห์เพราะว่ามีอาการเจ็บไข้แต่ตอนนั้นก็หายดีแล้วพอที่จะเข้าป่าไปตามหาตัวทิดเข็มได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ได้แต่ภาวนาว่าขออย่าได้ให้ทิดเข็มไปเจอเหตุการณ์เหมือนกับพรานคนอื่นๆที่ต้องไปตายเพราะเสือเข้า แกเข้าป่าไปร่วมกับพรานอีกหลายคนช่วยกันออกตามหาตั้งแต่เช้า จนเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างไปดลใจพรานที่ไปด้วยกันจนตามไปเจอร่างของทิดเข็มจนได้ถึงได้รู้ว่าทิดเข็มนั้นตายไปแล้วเหลือแต่ย่ามกับปืนทิ้งเอาไว้ด้วยลักษณะของศพก็ไม่แคล้วว่าจะถูกเสือฆ่าตายเหมือนกับรายอื่นๆเพราะเศษเนื้อหนังที่เหลือติดกระดูกอยู่ก็เริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วแทบจะเหลือแต่กองกระดูกนอกนั้นหายไปหมด ก็เลยช่วยกันห่อเอาแต่โครงกระดูกของทิดเข็มกลับออกไปจากป่าพรานที่รู้ข่าวทีหลังก็ตามออกไปจากป่าจนหมด เหลือแต่พรานสุขแกขออยู่ในป่าต่อจนกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะเห็นว่าเสือมันกินเหยื่อหมดแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องออกมาหาล่าเหยื่อรายใหม่อีก แกหาที่มัดห้างไม่ไกลจากจุดที่พบร่างของทิดเข็มมากนัก นั่งรอเวลาว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีเพียงแค่น้ำประทังความหิว จากค่ำไปยันสว่าง ก็ไม่เห็นว่าจะมีสัตว์ป่าผ่านเข้ามาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียว ก็คิดว่าเสือมันคงจะไม่ย้อนกลับเข้ามาที่เดิมที่มันได้กินเหยื่อไปหมดแล้วพอแสงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาก็เลยปีนลงจากนั่งห้างเพื่อจะหาที่หมายใหม่จะได้มัดห้างและมีเวลาพักผ่อนเอาแรงระหว่างที่เดินไปก็เก็บหมากไม้ป่าระหว่างทางกินไปด้วยพอให้มีเรี่ยวแรง และประทังความหิวไปได้บ้างเดินพ้นออกจากนั่งห้างเดิมไปไกลพอสมควรก็เจอเข้ากับกลดของพระธุดงค์เห็นกลดนั้นเปิดอยู่แต่หันหน้าออกไปอีกทางพรานสุขแกก็นึกขึ้นมาในใจว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากจากจุดที่ทิดเข็มตายห่างกันไม่ถึงกิโลเท่านั้นไม่มีทางที่เสือมันจะไม่รู้พระรูปนี้หลอดตายจากเสือมาได้ยังไง แกย่องอ้อมเข้าไปปืนในมือก็เตรียมพร้อมที่จะยิงได้ตลอดเวลา ถึงด้านหน้าก็เห็นพระวัยกลางคนนั่งลืมตาอยู่ ปล่อยระยะให้ห่างกันราวๆสัก 4-5 วาเพราะแกไม่เชื่อใจพระธุดงค์รูปนี้มากนัก กลิ่นสาบสางที่เริ่มอบอวนอยู่รอบๆทำให้พรานสุขแกถอยหลังกรูดห่างออกมาอีกหน่อยแต่พระธุดงค์รูปนั้นกลับยิ้มเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรตาจ้องมองอยู่แต่กับปืนของพรานสุขที่พร้อมจะลั่นไกได้อยู่ตลอดเวลา ก็เลยลองถามไถ่พูดคุยดูก่อนเพื่อให้แน่ใจมากไปกว่านั้น ถามอะไรไปพระธุดงค์รูปนั้นก็ตอบไปอีกอย่างเป็นคนละเรื่อง พูดจับใจความอะไรไม่ได้ตาก็ยังจ้องมองปืนของพรานสุขไม่ละจู่ๆก็มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังของพระรูปนั้น ด้วยสัญชาตญาณของพรานสุขแกสับไกปืนทันทีเสียงดังสนั่น ร่างพระธุดงค์หงายหลังพึงด้วยความแรงของกระสุนปืนก่อนที่จะลุกพรวดพราดกระโจนเข้าใส่พรานสุขแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บจากกระสุนปืน ร่างที่มันกระโจนเข้ามานั่นมันก็คือร่างของเสือสมิงที่แกคิดเอาไว้ไม่มีผิดมันขย่ำเข้าที่ร่างของแกโดยคมเขี้ยวอันแหลมคมกัดกระชากหวังจะฉีกร่างพรานสุขให้เป็นชิ้นๆแต่คมเขี้ยวของมันกลับไม่ได้สร้างบาดแผลให้กับพรานสุขแม้แต่น้อย มีแต่เลือดซิบๆตามรอยคมเขี้ยวเท่านั้นมีดอาคมที่แกเหน็บไว้ที่เอวก็ถูกชักออกมาแทงสวนเข้าไปไม่ยั้งร่างของมันที่ถูกทั้งคมกระสุนและมีดอาคมเล่มนั้นฝังเข้าไปในเนื้อหนังจนสุดลำมีดหลายแผลทำให้มันละจากร่างของพรานสุขถอยห่างออกไปบิดตัวไปมาร้องคำรามลั่นอยู่ไม่กี่ครั้งก็ล้มตึงลงไปนอนชักกระตุกอยู่ที่พื้นครู่เดียวก็ขาดใจตายทันทีเมื่อครู่ที่เห็นก็คือหางของมันที่โผล่ขึ้นมาขยับอยู่ด้านหลัง บ่งบอกว่ามันพร้อมที่จะพุ่งเข้าหาเหยื่อแต่พรานสุขนั้นรู้ทันซะก่อนก็เลยยิงสวนเข้าไปลุกขึ้นสำรวจดูตัวเองไม่ได้บาดเจ็บอะไรก็เดินละออกไปจากที่นั่น ทิ้งร่างเสือสมิงเอาไว้แบบนั้นคาดว่ามันคงจะกินพระธุดงค์สองรูปที่หายเข้าป่าไปเมื่อหลายเดือนก่อนรวมทั้งพรานอีกหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อให้กับมันก็โดยการที่มันแปลงมาเป็นพระแบบนี้นี่เองไม่เว้นแม้แต่ทิดเข็มที่แกถ่ายทอดวิชามาให้ แต่ไม่ได้คงกระพันหนังเหนียวอะไรก็เลยกลายเป็นเหยื่อให้กับมันในที่สุด หลังเสือสมิงตายผืนป่าที่มีอาถรรพ์มากมายก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกนั่นก็แล้วแต่ลิขิตฟ้าหรือไม่ก็โดยความอาถรรพ์ที่อยู่ในผืนป่าแห่งนั้นเอง